สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะนำ ของสะสม งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีบางปะม้ามาให้เพื่อนชมนะครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ตรงนี้ไม่เคยผ่านการใช้ครับ นี่ครับ จะขึ้นไข่น้อยๆไข่บางๆไข่ขาวๆ ยังเต็มอยู่เลยครับเพราะว่าพระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลยครับ ขอบข้างๆก็จะเป็นขอบประกบ นี่ครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูหน่อยนะครับ นี่ ขอบจะประกบ และมีรอยตะไบนิดๆนะครับรอยเฉือนออก ดูนะครับดูไข่ไข่ขึ้นจากข้างในมา ไข่ขาวๆนวลๆแต่ถ้าเกิดขึ้นสนิม สีแดงนี่ไม่ใช่เลยนะครับเพื่อนเพราะว่า นี่จะเป็นตะกั่วนม ที่เขาเรียกว่าตะกั่วนม หลวงพ่อเนียนวัดน้อย สวยครับสวย หายากมากครับ อันนี้ของเก่าแก่นะครับเลยเอามาให้ชมกัน ก็ออกความมันนิดหน่อยละก็คือผมจับ ผมจับดูบ่อยช่วงนี้ ก็เดี๋ยวจะไม่จับละถ่ายรูปเสร็จก็จะเก็บเลยครับเดี๋ยวจะเสีย ขอบคุณมากนะครับ